ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราและวันนี้เรามีรถยนต์สุดพิเศษที่จะมารีวิวให้ชมกันอย่างละเอียด นั่นคือ Lexus LX เจ็ดร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV หรูรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการยานยนต์ ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทรงพลังและความหรูหราในทุกรายละเอียดวันนี้เราจะพาคุณไปดูทุกมุมมอง ตั้งแต่ภายนอกสมรรถนะภายในไปจนถึงราคาจำหน่ายของรุ่นนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Lexus LX เจ็ดร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจดโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ spindle ขนาดใหญ่เอกลักษณ์ของ Lexus ที่ออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Triple Beam ที่ให้แสงสว่างคมชัดลายเส้นของตัวรถได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและทรงพลัง แต่ยังคงความหรูหราไว้อย่างลงตัว รุ่นสีขาวที่เรานำเสนอในวันนี้ให้ความรู้สึกสะอาดและภูมิฐาน เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกล ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นิ้วเสริมความสปอร์ตพร้อมด้วยขอบโครเมียมรอบคันเส้นสายบนตัวถังเน้นความลื่นไหลและอากาศพลศาสตร์ได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน ในส่วนของสมรรถนะ LX เจ็ดศูนย์ศูนย์ รุ่นใหม่นี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ขนาด สามจุดห้า ลิตรแบบ วี หก ผสานกับระบบไฮบริดให้พละกำลังรวมประมาณ สี่ร้อยเก้า แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปอนด์ฟุตส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลาที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหิมะหรือทางลูกรังระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Variable Suspension ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเป็นพิเศษ และแม้จะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่แต่การควบคุมพวงมาลัยยังคงแม่นยำและมั่นคง เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความหรูหราระดับสูงสุด เบาะหนังพรีเมียมเย็บด้วยลายมือปรับอุณหภูมิและนวดได้ในบางรุ่น ตกแต่งด้วยลายไม้แท้และอลูมิเนียมแบบด้าน หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมระบบ Lexus Interface ใหม่ที่ใช้งานง่าย และเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดคนขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อม Head Up Display ขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุด และช่องแช่เย็นตรงคอนโซลกลาง เบาะนั่งแถวที่ สอง มีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิและหน้าจอบันเทิงเฉพาะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ส่วนแถวที่ สาม สามารถพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงจาก Mark Levinson มีให้เลือกในรุ่นบนสุดและ Lexus ได้ออกแบบทุกอย่างเพื่อให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกถึงความสะดวกสบายและหรูหราที่สุด ในเรื่องของราคา Lexus LX เจ็ดร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดสอง ล้านบาท เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับรุ่นพื้นฐานไปจนถึงรุ่น Ultra Luxury ที่อาจแตะถึง สี่จุดสาม ล้านบาท ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและออปชันที่เลือก แน่นอนว่าราคานี้ค่อนข้างสูงแต่คุณจะได้รับรถ SUV ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมสมรรถนะไฮบริด ประสิทธิภาพเยี่ยมวัสดุระดับพรีเมียมและบริการหลังการขายระดับโลกของ Lexus LX เจ็ดศูนย์ศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดาแต่มันคือรถยนต์ที่บ่งบอกถึงตัวตนของผู้ขับขี่อย่างแท้จริง ผสานพลังขับเคลื่อนเข้ากับเทคโนโลยีรักโลก ความแข็งแกร่งเข้ากับความหรูหรา